บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นาย Thanakornruknam111 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคัญชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวานาคาหเนเคหวัตุมิเขเตภุมาจายันตุเทวาชลถาลวิสเมยขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปริวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสัง เกนะปฏิสัตสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปฏิปทาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตระโหสิอะยังโคภควาสกเกสุวิหารติกัปปริวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปฏิปทาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยะธาปินามพลวาปุริโสสมจิตังวา พาหังปัสสาเลยยาปัสสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสวยังทักขิตาเยวะอปราคิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตราภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุมกังสุสาลาทีวาเนตานิคะเหต วาอินทิริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเขตวาคีลังเขตวาปาลีคังอินทคีลังโอหันมะจามเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคาตาเสนเตคมิสันติอาปายะภูมิงปหายะมานุสังเทสังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเย ปุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกตาตุสุเทวตาสันนิปฏิปตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิปตาเหสุงเสยยะทาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิปตาภวิสันติเสยยะทาปิมายหังเอตระหิอาจกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนัสสิกโรธา ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขภารังปหิตตาสมาหิตาอุทุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนอุทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมาวิลาปิญโจปัญจสเตยตวาวเนกปริวัฏเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาราภิกขโวเตจะอาตปมะกรงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตะระโหยานังอามันนุสานทัสนังอาเปเกสตามัทะขุงสหสังอาถาสัตถลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานมัทสุงอาเปเกนันตมัทะขุงทิสาสภาภุกาอาหุงตัญจสพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขากุมากับปริวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวันนะบันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกขุนังสามทิงวนังจะสหสาเหมวตายขานานันตวัตถิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะบันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุภิกขุนังสามติงวนังสาตาคีลาติสหัสสายคานานันตวัตถิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะบันโตยสัสสิโนโมหานามาอภิกามุภิกขุนังสามติงวนัง อิเจเตสุรัสสหัสสายคานานันตวัตถิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะบันโตยสัสสิโนโมหานามาอภิกามุภิกขุนังสามติงวนังเวสามินตาปัญจสตายคานานันตวัตถิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะบันโตยสัสสิโนโมหานามาอภิกามุภิกขุนังสามติงวนัง กุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังปุริปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปะคะสมติงวนังปุริมัจจาทิสังราชาทตาละโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตสาภหโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกขุนังสมติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตสาภหโวอินทานามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกขุนังสมติงวนังปัญชิมจาทิสังราชาวิโรปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตสาภหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกขุนังสมติงวนังอุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตสาภหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกขุนังสมติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตะโถทักขิเนนะเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทันทันละมานาอทังสุวเนกับปริวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสธามายากุเวนทุเวเลนทุวิปูจามิโตสห <coughs> จันทโนกามาเสโทจากกินโนมันทุนิมันทุจาปานาโทโอปมัญโยตะเสวะสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนารราชาชโนสัทโท อากูปัญจสิโขเจวะติมพาลุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชานุคันธภาสหราจุภิโมทานามาอภิกามุภิกขุนังสามติงวนังอาถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัญจกากัมพสตลาอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาถตัตลาธาจะอาคูนาคายสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสภาคะสมติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติที่สัพทิภาวิชาปักขีวิสุปิจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมกาสิพุทโธสนะหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสระมะกังสุพุทธังชิตาวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญจามหาวิสมาอสุราธานาเวชสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรนมามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุปทมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปเทวิจาเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัทากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมหานามาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปริสาเทวาจันทมาคุปุรกิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคุปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสุนังวัสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัจทากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมหานามาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมขิสาลิวะอาลิทคาจะโลชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวาลุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัจทากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามนุสามนุสุตมาทิคาปทุสิกาอาคูอาทูมโนปทุสิกาอาถาคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัจทากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุมิคุนังสัมปติงวนังสุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาระหะโอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวะเวจักขนาสทามตาหาลกชามิสกาจยสัสสิโนทรายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัจทากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุมิคุนังสัมปติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนลัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานลติโนอาคูอาทาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัจทากายาสเพนันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมหานามาอภิกามุมิคุนังสัมปติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสเพนานันตวัติโนนามันวเยนะอาคันสุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมาขีลังโอคตินมะนาสวังทักเขโคตลังนาคังจันทังวาสิตาสิตังสุภัมปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจาโสปาคาสมติงวานังสาสพัมมโลกานังมหาพมาทิทิติทัติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสาอิสราอาคูปัญจกวัสวัติโนเตสัญจัตมัชชโตอาคาหาริโตปเรวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิตินเทเวสพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปันสากนะหัสสะมัทิยังเอถะคันนะหัตถะพันธทาราเขนะพันธมุทโวสมันตาปณิวาเลถะมาวุมุจิโกจินังอิติตถามหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหันจะสรังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวกิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตาลาเคหิปะกามุงเนสังโลมปิอิชยุงสพเพ วิคิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเทหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลยชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาติชาปสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีระคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเตชัยชัยทรณีทรณี อุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคาคนละตนละนิไสนิไลไซเสนาเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยชัย ทุนนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคาคุรากันโทกชัยชัยขันชคนนตุรงสุการะโภชงสีหาพยคาทีปา ชัยชัยวรุณมุขสะยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยชัยธรณีสารตินสทาชัยชัยมังคราลัญญาภวะเคชัยชัยวรุณยักเขชัยชัยรักขเสสุรปุชเตชา ชัยชัยพรหมเมนทนาคาชัยชัยราชาธิราชสาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหะโรหาลินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุหโกวิรูปโคจันติมาราวีอินโทจะเวนะเตยโยจกุเวโลวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทตลัทธโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาราทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะ ชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปีพุทธสสิริมโตอายังมาลัจจภาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรัมมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมาลัจจภาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมาลัจจภาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโต อายังมาลัจจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมาลัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปีพุทธสัสสิริมโตอะยังมาลัสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสักกยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาทังสุหุทิตังสุขโนสมุหุโตจะสุยิตพลังพรหมจาริสุปทากีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทากีนังปทากีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทากีนาปทากีนานิกตวานลพันตเทปทากีเน เตตัตถะลัทธาสุกิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสเพหิยาติภิสุนันโตโพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสเพปุรินตุมโนรถายุตตากาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุ ยะทาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชิชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชิชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนาคาเมยานะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตามปหินตังอัปปันตังจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาต วิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทยามนุภาลุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงินขอนแคนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมันตาปิงอโหรตมตันติตัง ตังเวปทันเทกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิต ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปัจจยากวิญญาณชนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงขลังอีว่าประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสุจะมาลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมณิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังแสเพหิพะเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุจิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุจิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุจิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุจิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุจิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจริยุปชายาสุจิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิฐานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปทูเปตลิง ทูทูเป ตะเลโพธิตะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานเนนะภาวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโว สารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทะชาตาอาทโวปปาริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิตุขสักกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควาอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจานตรักชังนิจังละคันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิสัมปตังบุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิสิทธิยาทานังคาทันตุสัทธายาสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุขันจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละคัมพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ